สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี สวัสดีทุกท่านนะคะ เจ้าแสบ เจ้าแสบน้อย โอ้ อีหยัง ห้องอีหยังล่ะลูก ห้องหยัง ฮะ ห้องหาหยัง อายสาวบ่ อย่าห้องเด้อ หุ่นเห็นสาวบ่หุ่น อายสาวบ่ โอ้ เฮ็ดหยัง อย่า อย่า แกล้งดีดี อย่า อย่า อย่าแกล้ง อย่าแกล้ง แม่ มีตั้งแต่อัน ดินเต็มเลยเพิ่น พุ่น โอ้ พุ่น โอ้ย เอาหยังให้กินก็บ่กิน จักอีหยังเพิ่นอยากอายผู้สาวบ่ <laughs> อายสาว แต่ว่าสาว สาวน่ะ ยืน ยืนหลับเลย อย่าครับ อย่า อย่าครับ อย่า หยุด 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 พุ่น ฟังเสียงสาวเบิ่ง ฟังเสียงสาวฮ้องบ่ พุ่นเห็นบ่ อืม ไก่บ่ได้เพิ่นเนี่ยกำดินหะ บานใส่เขา อืม อยากอายสาวบ่ ของห้องเฮ็ดหยัง หือ แม่ ฮะ แน่ <laughs> แม่นอีหยังน้อวะนี่น้อ เป็นหยังครับ เป็นหยัง ฮะ อยากไปไส ผมอยากไป อยากไป เว้าแล้วก็สิไปเด้นี่ แม่นบ่ อือ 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 อือ
ครับพอดีผมย้ายจาก
โอ้ยเพิ่น เพิ่นนอนตั้งแต่เว้นอยู่ตัว
จัดการเลย
เออ
บอกซ่าไปเลยดอกเพิ่นนี่
เพิ่นบ่ได้ห่วงอีหยังดอก <laughs>
ถึงบ่ได้อยู่บ้านเจ้าของไปไสก็หลับ
เออ
กินอิ่มนอนหลับเป็นพ่อกัน
แม่น
เบิ่งแต่
เห็นเบิ่งหุ่นเพิ่นก็พอแล้ว
อืม
ว่าแต่อิ่มก็หลับเลย
อิ่มหลับเลย
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นอ้วนแฮงเนาะ
ต่างยากตัวน่ะ
ปันสร้างสามปีเอาโลด
แม่ เอฟ ซี เพิ่น
เนี่ยเบิ่งไกลๆยังยังไอ้นี่เด้เข้าไปใกล้ๆนี่ยังคักบิดหัวเลย
หานมหาวิตามินซีมาให้กิน
เนี่ยเบิ่งไกลๆ
อืม ไปทางพู้นมันติ
ดังแน่มันสิยังมาตัวหน่อยอยู่เด้พอเข้าไปใกล้ๆนี่อุ้ยใหญ่กว่าเฮา
ไหนไหน
บ่ได้เห็นค่าเดียวหนึ่งโตบักใหญ่
ตัวใหญ่โตนี่เลย
หนาบึกเลยแล้วนี่
ไปเป็นพ่อพันธุ์
อ่า สาวมันนี่ยืนหลับ อ่า จะเอ <laughs>
นอนลูกนอน
จะเอมันนี่
หลับแล้วยาย
เออ ยืนหลับ
หลับแล้ว
<laughs> เอาเอากวดออกดีๆให้ให้หนูนอนแน่
เปิดให้ลานอนก่อน
อืม กวดให้หนูนอนแน่ค่ะนะเพิ่น ยืนหลับเพิ่น นั่นเขินแล้ว หนูเขินหนูอายเพิ่นว่า อ่ะหนูอายหนูอายเพิ่นว่า อืม เพิ่นอายเพิ่นเพิ่นยืนหลับ <laughs> แม่เพิ่นก็ยืนหลับ หนูยืนหลับค่ะเพิ่นว่าหนูยืนหลับ <laughs> เพิ่นน่ะ นอนลงเลย บ่กล้านอนติ นอนเลยลูก
แปลก
แปลกที่
ง่วงแห้งแล้วเดี๋ยวก็นอน
เออ เดี๋ยวก็นอน
ครับง่วงแห้งแล้ว
เดี๋ยวสิท่าเบิ่ง
ดูกินดีๆโหดิของหายากเลยสับปะรดเองไม่ใช่ถูกๆ
ยังบ่ทันได้กล้าหลับบ่ปานใดบ่กล้านอนลง บ่ทันได้ชินพื้นที่บ่ทันได้นี่ก็เลยบ่กล้านอน ปานใด เมื่อคืนก็เห็นตั้งแต่เพิ่น อั่นเว้านำกันอยู่หมดคืน พ่อใหญ่พีกว่าโอ๊ยไปบอกให้เพิ่นนอนแหน่เป็นหยังอู้เจ้าก็ไปหวาซั้นดอกไปบอกเพิ่นมานอนหวาซั้นดอก เออ
มานอนดูก่อน
นอนลงลูกนอนลงเร็ว นอนลง
ลงนอนเพราะว่า
ไม่กล้า
บ่กล้านอน
ไม่กล้านอน
บ่กล้านอน
ง่วงแห้งเลย
ง่วงอย่างคักเด้หมดหมดคืนเนาะ
เบิดขึ้นครับ
แต่คนเนี่ย แต่บ่ฮอดหมดคืนก็ยังอั่นนี่เนาะเมื่อคืนนี่แค่สองสามสามทุ่มอะไม่ไหวแล้ว
ครับ
อ่ะนอนลงลูกนอนลงเร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้วมันนี่มันนี่ใกล้แล้วเร็วหนูใกล้สินอนแล้วล่ะค่ะเพิ่นว่าหนูบ่ไหวแล้ว <laughs> หนูไม่ไหวแล้วหนูจะนอนแล้วเพิ่นว่า สักครู่เด้อแม่แม่
บรรยากาศเย็นเย็น
อืม
ลมพัดว่อยว่อยมันนี่เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เริ่มโตลง
เดี๋ยวเกิดรับแล้วนี่ นอนไป
เย็นดีอยู่
ครับแมนบ้านยายเย็นดีอยู่ครับ
อืม
น้อยเด็กน้อยมากอยู่ ครับผม
ตั้งแต่บ่ทันมีเทิบนี่ก็ร้อนคือกัน
อ๋อยายเกือบ
มื้อนี้ต่อเทิบออกมานี่ สบายฝนตกก็บ่เปียก
ครับแมนเด็กๆนอนรับ
คนก็ได้อยู่ช้างก็ได้อยู่
แมนครับ
น้ำใจแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นไหลมาคือน้ำฝนนั่นล่ะ
ที่ให้ลูกนอนตัก เขาจะนอนตักให้
อันนี้ยายเฮ็ดโดนยัง
จะให้นอนตัก
บ่เฮ็ดหว่างวันเกิดอามิ่งแล้วนี่
อ๋อหลังๆนี่บ่ยายฟัง
ตัวนี้เฮ็ดหว่างเออเดือนเดือนมิถุนานั่นล่ะ
อ๋อ
หน้าฝนนี่แหละ
โอ้สมพ่อหนูว่าแตะกี้หนูมาหนูคือจั่งบ่ทันเห็น
วันเกิดมิ่งแล้วก็เฮ็ดเลยให้ช่างเพิ่นมาเฮ็ด
กรกฎาบ่กรกฎา
เพิ่นบ่นี่ดอกพวกช่างนั่นแต่ว่าอะ อั่น อุปกรณ์พร้อม
หน่อยเดียวหลาย
แต่ว่า แต่ว่าอุปกรณ์นี่ขึ้นขึ้นคักมาก
เกือบสอง
ขึ้นสามเท่าพู้นล่ะบ่แม่นสองเท่าดอกสามเท่าพู้นล่ะ เออ
เล็กเล็กแล้วเส้นหนึง
น้ำมันขึ้นของก็ขึ้นไปตาม
เสาเรือน
เป็นละแปดเก้าร้อย
คลิปแม่เบิ่งเอาเด้อ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราคา
ขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ สาวมันนี่ยืนหลับ สาวมันนี่ยืนหลับ